พระประจำวันจันทร์ เป็นพระปางห้ามญาติหรือปางห้ามสมุทร พระพุทธรูปอยู่ในอิริยาบถที่ยืนพระหัตถ์ทั้งสองข้างยกขึ้นเสมอพระอุระ ตั้งฝ่าพระหัตถ์ยื่นออกไปข้างหน้า เป็นกิริยาห้าม เป็นปางเดียวกับปางห้ามสมุทร ต่างกันตรงที่ว่าปางห้ามญาติจะยกมือขวาขึ้นเพียงข้างเดียว แต่พระปางห้ามสมุทรจะยกพระหัตถ์ขึ้นทั้งสองข้าง แต่ส่วนใหญ่มักจะสร้างปางห้ามญาติกัน และนิยมทำเป็นแบบ พระทรงเครื่อง ส่วนบทสวดของ พระประจำวันเกิด ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วตามด้วยอิละชาคะตะละสาตามกำลังของดาวจันทร์ นะคะ เราจะรู้ได้ไงว่าปีนี้สีอะไรดีสำหรับตัวเรา อย่างเช่น เกิดวันที่สิบเก้าสิงหา นะคะ สองห้าหกหก นะคะ วันจันทร์เป็นบริวาร นั่นไปถึงว่าตั้งแต่เกิดตั้งแต่เกิดวันแรกเลยนะคะจนถึงหนึ่งปีจนถึงวันที่สิบหกสิงหาสองห้าหกเจ็ดนั่นหมายถึงว่าปีนั้นบริวารเราจะเปลี่ยนจากสีเหลืองกลายเป็นสีชมพู นะคะ พออายุสามขวบ จะกลายเป็นสีชมพู จะกลายเป็นสีเขียว ลักษณะนี้นะคะในการกำหนดวันเพราะฉะนั้นเดี๋ยว เข้าไปเปิดดูตามวันเลยนะคะว่าอายุเราณช่วงนี้อยู่ช่วงเวลาอะไรสีอะไรเหมาะกับเราสีอะไรที่ไม่เหมาะกับเราสีอะไรที่เป็นโทษหรือใส่แล้วไม่ดีเราควรละเว้นไว้นะคะอ่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์อายุสิบเจ็ดปียี่สิบหกปีสามสิบห้าปีสี่สิบสี่ปีห้าสิบสองปีหกสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด ปีนี้สีมงคล ใส่แล้วดูมีอำนาจมีวาสนา มีตำแหน่งหน้าที่การงานดูน่านับถือ ให้ใส่สีชมพูไป จะไปคุยในเรื่องของความสำเร็จความสมหวังความเจริญความก้าวหน้า ให้ใส่สีเขียวไป จะไปคุยในเรื่องของเงินหลักทรัพย์ที่ดินมรดก ให้ใส่สีม่วงไป จะไปหาผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน ให้ใส่สี เทาสีดำไป สีที่ไม่ควรใช้เลยปีนี้คือสีฟ้า หรือสีของวันศุกร์ ทำไมถึงไม่ควรใส่ เพราะว่าปีนี้ให้ระวังในเรื่องของความรัก การเงิน จะมีปัญหาในเรื่องของการเงิน มีปัญหาในเรื่องของความรัก ถูกค่อนขอด หดหู ซึมเศร้า จะเสริมดวง วันศุกร์ที่เสียให้ดีอย่างไร เขาบอกว่าให้ใส่อาหารประเภทของหอม ธูปกำยาน ข้าวหอมมะลิ กล้วยหอม เก๊กฮวย อาหารมังสวิรัติ ผ้าไตร รองเท้า และปล่อยปลาหมอ สำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์ สามารถนะคะศึกษาได้ทางออนไลน์ YouTube นะคะ โดยใช้ชื่อพื้นฐานนะคะ คือกานดาโหราศาสตร์ไทย หรือกานดาโหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์นะคะ ใน YouTube จะสอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะก่อน เป็นการปูพื้นฐานนะคะ แล้วก็โหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์เนี่ยเป็นแนวทางการพยากรณ์ว่าจะจะพยากรณ์ยังไงดี เริ่มหัดพยากรณ์นะคะ อาจารย์กานดาเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยระดับขั้นต้นนะคะสำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์สำหรับคนที่สนใจในเรื่องการเรียนโหราศาสตร์ไทยนะคะ แล้วในส่วนเบื้องต้นเรียนมาแล้วนะคะ แล้วก็หัดพยากรณ์มาแล้ว เราจะเริ่มการพยากรณ์ดาวจรนะคะ ให้รู้ว่าจากว่าดวงเนี่ยแต่ละดวงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โดยการใช้ดวงจริง แล้วก็เหตุการณ์นั้นๆที่เจ้าชะตาจะเกิดอะไรกับเขานะคะ ถ้าสนใจอย่าลืมนะคะโทรมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า ห้า เก้า หก ห้า หนึ่ง นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ